แข่งเราไม่ไปซื้อพ้นเลย
ต้องเก็บศพห้อง
ไม่แข็งนะ
เออเดี๋ยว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 
เอาแก้วออกก่อนแก้วออกก่อน
กับโป๊ะ
ตอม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 ลุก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 
อันเปียกอะลูกอันเปียกนะ
เอา
อ๋อ
ไอไอติไอติมเอา
อ๋อเอาเอาทำแก้วก็ได้ดูเหลือเกิน
หนึ่งสองสาม
อ่ะ
เอา
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
เอาเป่า
ไปทีกันนะ
เกินเกิน
เก่งมาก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 
ไปแต่งเลยต่อไปแต่ง
เอาไปแต่งเอาไปแต่งเราแบบว่าแต่งได้ไง
ใส่รูปอันนั้นทีด้วยวันนี้ทีละต่อ